สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ OFFAPP TaronTour ก็มาเจาะตลาด สี่มุมเมืองนะครับ แล้วเราวันนี้ก็จะไป เจาะตลาดผลไม้ตามฤดูกาล นะฮะ
ก่อนได้
สามโลร้อยโลละยี่สิบห้าบาทเงาะโอนหวาน
ใช่สามโลร้อย
โลละสามห้าสามโลร้อยนะฮะเงาะนะฮะหน้านี้เงาะเงาะทุเรียนเงาะทุกอย่างเงาะนะฮะ ฮะโอเค อ่าฝนครึ้มจะตก
จ้าสามโลร้อย
อันนี้เป็นพวงเป็นอันนั้นเลยฮะเก็บเป็นต้นเลยนะเลยนะ
อันไหนอันนี้โลละหกสิบบาทค่ะ
เหรอเอาต่างกันยังไงกับตัวที่มันเป็นหล่น
มัน
คือว่ามันมีก้าน
มันชอแล้วมันสวยอะค่ะ
เหรออ๋อ โลละหกสิบบาทอันนั้นคือโลละสามห้า
สามห้านี่สองโลร้อย
สองโลร้อย
อันนี้การนี่เหมือนการเงาะโรงเรียน
เงาะโรงเรียน
จ้า
อันนั้นเงาะอะไร
เงาะสีทอง
สีทอง
จ้า
สีทองจะถูกหน่อย
อ่าเนื้อเปลือกมันหนา
อ่าสีทองเปลือกหนา
จ้า
โรงเรียนจะเปลือกบาง
ค่ะ
อ๋อต่างกันตรงนี้
ได้ดีจ้า
อ่ะแม่ค้าบอกแล้วนะครับท่านผู้ชม เปลือกหนาเปลือกบางดูได้นะ
จ้าดูก่อนได้นะคะ
เงาะอ่อนหวานเงาะโรงเรียน เงาะโรงเรียน เงาะโรงเรียนก็สามโลร้อยเหมือนกัน
โรงเรียนโลละห้าสิบบาทจ้า
โรงเรียน
สีทองสามโลร้อย
สามโลร้อย นี่ตลาดเงาะ โรงเรียนก็ยังราคาสูงอยู่เนาะ ห้าสิบบาทแต่สีทองสีทองเปลือกหนาโรงเรียนเปลือกบางถูกไหมฮะ เงาะสีทอง เงาะโรงเรียน โรงเรียนก็สามโลร้อยเหมือนกัน ฮะ อ่าร้านนี้สี่สิบนะ สีทอง สามโลร้อย นะฮะ อ่าเริ่มต้นแต่ยี่สิบห้าบาท สี่สิบสี่ห้าห้าห้าแปดสิบเก้าสิบหกห้า นะฮะ ลูกที่มันราคาที่มันสูงสูงคืออะไรฮะมันมันต่างกันยังไง
ไซส์เล็กไซส์ใหญ่ค่ะ
ไซส์เล็กไซส์ใหญ่ นะฮะ อันนี้คือสับปะรด ลูกเล็กๆตลาดสับปะรด ก็กว้างยาวไปฝั่งด้านในนะ สับปะรดล้วนๆนะฮะ ตลาดสับปะรดฝั่งด้านนู้นด้วยนะครับ โลละสิบบาท โลละสิบบาท มะม่วง ตลาดมะม่วงสวยๆหวานจ้าสิบบาทสิบสามบาทเนี่ย สิบสองบาทสิบสองบาท ทอง ก็ยังมีผู้คนเข้ามาดู ทุเรียนดูอะไรอยู่นะฮะ มาดูทุเรียนมาดูทุเรียนกันอยู่ หมอนทองจันทบุรียังก็มีเข้ามาอยู่ยัง ยังเยอะอยู่นะครับที่แรกก็บอกว่าเดือนนี้จะหมดแล้วหมอนทองจันทบุรี หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับท่านผู้ชม ราคาขายส่งก่อนหน้านี้ที่OFFAPP TaronTour ถ่ายทอดให้ ให้รับชมกันก็คือราคา ราคาอยู่ที่ หนึ่งร้อย สามสิบ เป็นไงบ้างครับท่านผู้ชมวันนี้ ได้มาเจาะตลาดผลไม้ ไทยตามฤดูกาลของตลาดสี่มุมเมืองนะครับ ก็ไล่ตั้งแต่ ตลาดผลไม้สับปะรดแตงโมเงาะ ช่วงนี้ก็จะออกมาเยอะรวมถึงทุเรียน นะฮะมะม่วงอะไรแบบนี้ก็มาเจาะให้ท่านผู้ชมรับชมกัน แต่ตลาดราคาทุเรียนสรุปแล้ววันนี้ก็ถือว่าราคายังสูงอยู่นะครับ ราคาขายส่ง หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยหกสิบ ก็จะนำเสนอคลิปดีๆมาฝากท่านผู้ชมในครั้งต่อไป ยังไงรบกวนฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง OFFAPP TaronTour ด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้กราบขอบคุณมากที่รับชมและก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับ